ดูไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะโปรด ดูง่ายไปหมดใช่ไหมลูก อ๋อขยันจัง ปิดน้ำด้วยค่ะปิดน้ำด้วยค่ะปิดน้ำด้วยค่ะไม่ได้ใช้ปิดน้ำด้วยค่ะ ดูยิ่งเปิดแรงลินปริเปลืองน้ำปริน้ำมันเต็มตุ่ม
เดี๋ยวมันอันนี้ก่อน
เอาเบาๆก็พอเบาๆก็พอ เปิดเบาๆโอเค ปริงง ปริงงมาไหมเราเอง ดีอ่ะชอบ ชอบอ่ะ ค่ะเยี่ยมครับเอาขวดต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะ เอาให้สะอาดๆเลยนะครับ ไม่ขยันจัง ไม่ใช่ดูน้องทำไม โอ้ว่างก็ขยันนะว่าง หายลื่นหรือยังคะว่างโอเคยังไม่ลื่นยังไม่หายลื่นหรออันนี้เสร็จแล้วอันต่อไปค่ะ ต้องให้หายลื่นด้วยนะอ้วนหายลื่นลื่นจากฟองสบู่นะ เก่งมากดีมาก น่ารักจัง